รถเสียคนผลหลายบาทนี่ห้ามนี่
ต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเรา
แต่เด็ดจังเสียก็เอาอยู่เนาะโซ
เอาไม่ใหญ่เอาหลุด
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ปูมันได้สองตัวแล้วเป็นสลิดตัวใหญ่
ทางโน้นหวานอีกหนึ่ง
ตายเก่า โอ้ยป้องกันนะ ตาเขาคนเอาที่ดุนะอะไรเงี้ยไปคือ
ปลาขาวมนนี่แหละ ชุบแป้งทอดใช้ได้เลยนะเนี่ยชุบแป้งทอด ได้อยู่ได้อยู่
นี่มาก็มาเสียแต่แห่ไม่ใช่เอากับแนมทางอยู่คือสายคน
เอาครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยบางแห่นะ เป็นตัวผูกก็เม็ด
ปลาปลาคับของไม่เอา ลงไป ก้างเยอะ ปลานี้ดีกว่า ก้างเยอะ
ผู้ใดปลารถสามตัว
ได้แต่ปลาข้าวมน